สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ชมพู่ก็อยู่ที่ลานปูดำนะคะ หลังจากที่ได้ไปเดินออกกำลังกายมา ชมก็มาหาของกินเพื่อเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายนะคะ ดูกันนะคะว่ามีอะไรน่าทานบ้าง และมีน้องมาแสดงความสามารถรำมโนราให้ดูกันนะคะ มีการตกแต่งไฟเพื่อความสวยงาม และถ่ายภาพเล่นได้ด้วยค่ะ ร้านนี้ก็คือมีขนมหลากหลายนะคะ เมนูยำคือน่าทานมากๆเลยค่ะ ข้าวเหนียวหลามร้อนๆเลยค่ะ เฉาก๊วย เครื่องประดับสร้อยคอและสร้อยข้อมือนะคะ รองเท้าเด็ก สตรอเบอรี่คือน่าทานมากๆเลยนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้า ผ้าถุงนะคะ หวี 3 ชิ้น 20 บาท สาหร่ายทะเล ข้าวเหนียวมะม่วงคือน่าทานมาก โซนอาหารทะเลกุ้งเผานะคะ มะม่วงและน้ำปลาหวาน ขนมขบเคี้ยว ซูชิ เครื่องประดับแหวนและสร้อยข้อมือแบบอลูมิเนียมค่ะเฟอร์นิเจอร์ทำด้วยไม้สักนะคะ กุ้งเผาร้านที่สองนะคะ สัตว์เลี้ยง ลูกแมวสายพันธุ์เปอร์เซีย และไอศกรีมแบบโคนหลากรสชาตินะคะ ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปจนจบนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ